มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามร่วมกับกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา เหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคามและโรงพยาบาลมหาสารคามจัดกิจกรรมบริจาคโลหิตกยศรวมใจ ปันโลหิตต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์ปีที่ 7 ค่ะ ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้ร่วมกับกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา เหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคาม และโรงพยาบาลมหาสารคาม จัดกิจกรรมบริจาคโลหิตกยศรวมใจปันโลหิตต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์ปีที่ 7 ระหว่างวันที่ 9 ถึง 10 กันยายน เพื่อสำรองโลหิตให้แก่ศูนย์บริการโลหิตสภากาชาดไทย เหล่ากาชาดจังหวัดและโรงพยาบาลต่างๆ เพื่อนำไปรักษาพยาบาลให้กับผู้ป่วยฉุกเฉิน นอกจากนี้ยังมีการรับบริจาคอวัยวะและดวงตา เพื่อการรักษาพยาบาลด้วย โดยภายในงานมีผู้บริหารคณาจารย์ และนักศึกษากยศและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมบริจาคโลหิตจำนวนมากสำหรับกิจกรรมกยศรวมใจปันโลหิตต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์ปีที่ 7 ถือเป็นกิจกรรมที่สำคัญและเป็นประโยชน์ต่อสังคม โดยเฉพาะผู้ป่วยที่มีความต้องการโลหิตรวมถึงอวัยวะและดวงตา เพื่อการรักษาพยาบาล เนื่องจากปัจจุบันมีผู้บริจาคโลหิตอวัยวะและดวงตาลดลง ไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้ป่วย กิจกรรมในครั้งนี้จึงเป็นการช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์อย่างแท้จริง ทั้งยังเป็นการปลูกฝังและสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับเยาวชน ได้เห็นถึงความสำคัญของการบริจาคโลหิต บริจาคอวัยวะ และดวงตามากขึ้น